สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับป๊านะครับกับงาน Park Sport Day นะครับวันนี้นะครับจัดกิจกรรมร่วมกับทาง Warrix นะครับบอกเลยว่าวันนี้นะฮะจะมีแฟนคลับกว่า 100 ชีวิต มาร่วมกิจกรรมกับผมในวันนี้นะครับบอกเลยอันนี้คือลุคแรกนะครับที่เตรียมไปถ่าย benefit 1ต่อ1กับแฟนคลับนะครับบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าแบบไม่ได้จัดอีเวนต์เดี่ยวมานานพอสมควรเลยนะครับแล้วก็วันนี้เรามีพิธีกรนะครับมาร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับก็คือคุณปิวนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแอบให้คุณปิวเนี่ยไปพูดคุยกับแฟนคลับสักนิดหนึ่งว่าเอ้ยแฟนคลับเขาอยู่สีอะไรวันนี้พร้อมแค่ไหนที่จะมาร่วมกีฬาสีไปกับผมนะครับไม่เสียเวลาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามเลยครับไปกันเลย
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปิวก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวัน Park Sport Day นะคะ หรืออีเวนท์ที่ทาง Warrix ได้จัดให้ แต่วันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยก่อนว่าก่อนที่จะถึงงานกีฬาสีเนี่ย แฟนๆ ของปาร์คเนี่ยเตรียมความพร้อมมาขนาดไหนสำหรับอีเวนต์ในวันนี้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับแต่ละคนกันเลย มาเลยค่ะ หาเหยื่อดีกว่าหาเหยื่อเฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจำกันได้ไหมคะ เจอกันบ่อยมากเลยนะคะอยากมาถามถึงความพร้อมในวันนี้ความพร้อมในวันนี้ของเราว่าเป็นยังไงบ้าง เราเตรียมมาชนะ
เราเตรียมมาชนะอย่างเดียว
ซ้อมมาขนาดไหนแล้วกับเกมในวันนี้
ไม่ซ้อม
ไม่ซ้อมเลยค่ะเรามีความมั่นใจ
ไม่ซ้อม
<laughs> เรามีความมั่นใจ
อยู่แล้ว
มีความมั่นใจอยู่แล้วบอกพี่ปาร์คหน่อยว่าวันนี้เราพร้อมขนาดไหน
ใช่ สู้ๆค่ะ ชนะ เราต้องชนะ
ใช่ค่ะ เราจะชนะค่ะ
สองคนนี้มาเพื่อชนะนะคะ คนต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกัน เราจะมาตามหาเหยื่อคนต่อไปกันค่ะ เหมือนจะมีค่ะ เราตามกันมาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยากพูดคุยกันสักหนึ่งดีกว่า อยากพูดคุย วันนี้อีเวนต์กำลังจะเริ่มแล้วนะคะชื่ออะไรคะวันนี้
โมนาค่ะ
ชื่อโมนา วันนี้โมนามาพร้อมแค่ไหนกับงานกีฬาสีของปาร์คในวันนี้
พร้อมเป็นกำลังใจให้ค่ะ
พร้อมเป็นกำลังใจให้เรามาแข่งขันในวันนี้ เราพร้อมเป็นกำลังใจให้เพื่อนและเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ใจเราเป็นนักสู้
รักสู้ค่ะเราพร้อมสู้แล้วค่ะ
ใจเราเป็นนักสู้ ดูจาก prop ดูจากแล้วเราพร้อมมาเป็นนักสู้นะจ๊ะฝากบอกอะไรพี่ปาร์คนิดนึงว่าวันนี้เรามาสู้ขนาดไหน
สู้มากค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
นะคะยังไงก็ขอบคุณโมนามากๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในงานอีเวนต์ค่ะ เรามีการพูดคุยเดี่ยวไปแล้ว พูดคุยเป็นคู่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันแบบกลุ่มบ้างดีกว่าว่าเขาจะมีความพร้อมกันขนาดไหน ทุกคนอยากพูดคุยหน่อยเมื่อกี้เรามีการพูดคุยกับหลากหลายคนไปแล้ว แนะนำตัวสักนิดนึงชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อนิวค่ะ
ชื่อนิว
ชื่อพีมค่ะ
ชื่อนิวกับพีมนะคะ วันนี้เราอยู่ในธีมของสี โอ้โห ต้องถามอีกหรือว่าสีอะไร สีมันชัดขนาดนี้เมื่อกี้แบบเล็งมาตั้งแต่ตรงนู้นเลยว่าเออเล็งใครดิสีชมพูไปเลยนะจ๊ะอ่ะถามถึงความพร้อมก่อนเริ่มงานในวันนี้นิดนึงว่าเราขนาดไหนแล้ววันนี้
พร้อมเกิน100%
เกิน 100%
เต็มล้านเกินล้านล้านเปอร์เซ็นต์บอกเลยสีชมพูชนะแน่นอนวันนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์ อุ้ย
คือพวกหนูแบบดิวกันมาแล้วว่าแบบเอ้ยใครลงอะไรคือไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าดิวไว้แล้ว
แต่ว่าดีลมาแล้วล่วงหน้าเลย
ล่วงหน้าคือแบบ
ถ้ามีเกมแบบนี้เราจะส่งคนนี้
จะส่งคนนี้ถูก
ถ้ามีเกมแบบต้องใช้ strategy เราก็จะส่งคนนี้
จะส่งถูกต้อง
ใช้กำลังต้องคนนี้
โอ้ย
เราคิดมาหมดแล้ว
และต้องบอกว่าคนที่ชนะมีรางวัลด้วยนะ
ทั้งทีม
เป็น ทั้งทีม
นี่
และ นี่ได้เป็นหลักฐานเป็น digital footprint ว่าสีชมพูมาเพื่อ
ชนะ
ชนะ อุ้ย
โดนคม
เมื่อกี้บอกว่าสู้สีม่วงไม่ได้หรอกเรียนเชิญสีม่วงหน่อยอยากขอเรียนเชิญสีม่วง ขอเรียนเชิญสีม่วง สีชมพูบอกว่าสีชมพูมาเพื่อชนะวันนี้ชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อปริมค่ะ
ชื่อปริมนิวกับพีมบอกว่าสีชมพูมาเพื่อชนะแล้วปริมคิดว่าสีม่วงจะเอาอะไรมาสู้คะในวันนี้
ก็คือสีม่วงสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะคะ
สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอะไรนะตอนเนี้ยเขามีจะเตรียมส่งคนเตรียมส่งใดๆแล้วอยากให้บอกเลยว่าเราเตรียมอะไรมาสู้เขาบ้าง
เราเตรียมพร้อมทุกอย่าง ทุกคนลงได้ทุกรายการ ไม่ต้องแบ่งเลยก็คือพอถึงเกมปุ๊บใครลุกก่อนได้เลย
เขาพร้อมขนาดนี้ไม่ใช่บอกใครนะปาร์คเธอดูไว้นะว่าทุกคนพร้อมขนาดนี้แล้วเดี๋ยวของจริงหน้างานจะขนาดไหนฝากเชียร์ทุกคนด้วยขอบคุณพี่ปรีมขอบคุณพี่เนียวขอบคุณพี่พีมด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศก่อนเริ่มงานเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีชมพูสีม่วงทุกคนก็เตรียมความพร้อมมาสุดๆเลยบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมกันเริ่มเลย
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนบอกเลยเมื่อกี้นะครับผมนะฮะบอกเลย happy มากๆได้ถ่ายภาพกับแฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็น benefit 1ต่อ1นะครับแล้วก็มีถ่ายภาพโพลารอยด์ไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ลุคที่ 2 ของผมก็ยังคงคอนเซปต์นะครับเป็นกีฬาสีนะฮะชุดกีฬาสีเป็นสีเขียวเข้มเมื่อกี้ของเขามีสีเขียวดอมใช่ไหมมีสีฟ้ามีสีชมพูมีสีม่วงผมขอเป็นสีเขียวที่ไม่เหมือนใครแล้วกันแต่ว่าบอกเลยว่าเป็นชุดที่ผมชอบมากๆหนึ่งชุดใส่สบายอากาศบอกเลยว่าระบายดีมากแล้วคือที่สำคัญครับมัน slim fit body ผมมัน มาเพื่อชุดตัวนี้เหมือนกันนะครับอ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวต่อไปเป็นช่วงของกีฬาสีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับเก็บภาพบรรยากาศตอนผมเนี่ยเล่นกับแฟนๆแล้วก็แฟนๆนะครับที่เล่นกีฬาสีกันมาฝากทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปครับไป ต่อไปนะครับ PP 21 ครับ
สีละ10 คน
G23 ครับ อันนี้กรี๊ดคือดีใจใช่ไหมครับ
กรี๊ดดีใจฉันได้เล่นแล้ว
กฎของที่นี่คือห้ามให้คนอื่นเล่นแทน
มือไม่หลุดออกจากกันนะและเราจะต้องไป กลับนับหนึ่ง ไปกลับนับสองเมื่อกลับมาถึงตรงต้นทางครบสองรอบแล้วให้ตะโกนว่า
Warrix
โอเค
พร้อมไหมพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมนะ
แต่ละสีอย่าลืมเชียร์นะอย่าลืมเชียร์ทีมของตัวเองด้วยนะโอเคไหม
3 2 1เริ่มค่ะ
ไปแล้ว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 สู้เขาสู้เขาสีฟ้าสู้เขาเฮ้ย
ว้าย ว้าย
ฉลาดอันนี้ดูดูโอ้โห
ว้าย
สีเขียวแล้วลูกแล้วสีเขียวสีชมพูอยู่ไหนสีชมพู
ว้าย
สีชมพูโอ้โห
ว้ายสีฟ้าน่ากลัวมาก
โอ้ยสีชมพูเร็วแล้วสีชมพูโอ้โหรอดทีสองคนเลยสีม่วงหนูต้องสู้ เอาแล้ว โอ้ย
สีฟ้าเสร็จแล้ว
โอ้โหไม่กำลังอยู่อันนี้ยังไม่เสร็จอ้อม่วงเสร็จแล้ว
ตะโกนแล้วว้าย
ไปกลับไปกลับยัง ขอเอาให้ครบสองรอบนะไปกลับน้ำหนึ่งไปกลับอีกรอบถึงจะสองนะ
เราต้องการผู้ชนะแค่ทีมเดียว
ผมพูดเลยนะต้องผ่านอีเวนต์พวก Top Spender หรือไม่ก็งานอีเวนต์ก็ไม่ต่ำกว่า10งานต่อคนอ่ะคือพวกหนูคือเหมือนพร้อมเหมือนรู้เกมล่วงหน้า
ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องอุ่นเครื่องก่อน แซวแซวแซว
ไม่ผมอ่ะไม่มีปัญหาหรอก
แซวแซวแซว
ผมอ่ะ ภูมิใจในตัวพวกเธอมากทุกคนเลยเก่งมาก เก่งมาก เก่งทุกสีเลยนะเก่งทุกสีเลยสมมติถ้าหนูจะบอกรักพี่หนูจะทำท่าไหน
เนี่ย
ถ้าหนูจะบอกรักพี่หนูจะทำท่าไหน เอาแสดงว่ายังทันอยู่
ยังทันนี่ใช้เป็นท่าประกอบไม่พูดคำใบ้จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะใครที่ใบ้ได้เวลาน้อยที่สุดสีม่วงตัวแทนหมู่บ้านพร้อมไหมจ๊ะ
ฟุตบอล
ยัง
โอเค แสดงว่ายังพร้อมอยู่ อะไรอ่ะ ปีนผา โคโมแดนว่ายน้ำว่ายไปมาลำใต้น้ำ โอ้โห ตู้กับข้าวแอร์ ตู้ทีวี
เออ
ฝาหม้อ
เหมาะ
หม้อหุงข้าว ถู เครื่องดูดฝุ่น
เออ
ไอ้บ้าเอ้ยทำไมไม่วางที่พื้นแล้วมันก็เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเสื้อ
ยังมีคำเบอร์อีก
อ๋อเตารีด
เออ
จะไม่ชินไงหนูมาทำท่าเครื่องดูดฝุ่นอะไรเดี๋ยวนี้พี่กดปุ๊บมันวิ่งเองแล้วมันเป็นกลมๆใช่ไหม
เออ
เออพี่ไม่ทันไง คิดนานมากนะเอาจริง TP10 <laughs> จูย่าโดน3เกมรวดเลยอะ ครับ
พี่ปาต้องคอยช่วยตอบว่ามันเหมือนหรือยัง
อ๋อได้
โอเคนะจ๊ะ
ฉันมาเชียร์พวกเธอนะเอาเร็วโอ้โหน่ารักมากรูปนั้นน่ารักมากเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
อุ้ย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 สีฟ้าทั้งใจครับสู้เต็มที่
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มค่ะ
เริ่มได้ผมชอบรูปนี้ รูปนี้หล่อมากเลยครับ
ใช่ไหมทีมงานเช็คหน่อย
สีฟ้านี่ของจริงนะ เฮ้ยใช่หรือเปล่าถูกปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเอาจริงตัวผมดูผมยังคิดว่าใช่แล้วเลยเมื่อกี้ เก่งมากเก่งมากเก่งมากนี่
และต่อไปจะเป็นตัวแทนจากทีม
สีชมพู
สีชมพู
พร้อมไหมครับ
พร้อม ถ้าทีมงานพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มค่ะ
เย้โอ้โห ยากมากโดนแล้วล่ะสีชมพูสู้เขาลูก เอ็นดูมาก สีเขียวสู้ไหม
เมื่อกี้
สู้ แต่ต้องบอกว่านะทั้งสี่สีเนี่ยตอนนี้คู่ขี้สูสีมากเลยสีไหนยังไม่มีคะแนนเกมสุดท้ายแล้วยังมีไง ยังมีอยู่นะสู้เขานะ
และเกมตัดสินนี้พี่ปาจับเลยค่ะเราต้องการทีมละ10 คนค่ะลูกบอลลูกเล็กๆลูกนี้ขอฝากให้เธอเลี้ยงดูนะจ๊ะพี่ปาพร้อมไหม
พร้อมครับสีฟ้าสู้ๆนะ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1วิ่งค่ะ
มาค่อยๆนะอย่าหกล้มนะเด็กๆเก่งมากเก่งมาก เฮ้ยโอ้โหของจริงสีฟ้าเฮ้ย พี่ด้วย เจ็บไหมครับเจ็บไหม อันนี้คือท่าแสดงความดีใจไงว่าแบบฉันส่งพลังสุดท้ายเจ็บไหมโอ้โหดูเจ็บไหมอะ safe นะทุกคนอย่าหกล้มนะเอาให้สนุกพอ รับไม่ไหวนะหลายคนเกิน โอเคไม่ต้องห่วงนะโอ้โหแต่ถ้าหนูน่าห่วงสุดเลยนะ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปค่ะ
สู้ครับ เฮ้ยอันนี้เขาเอาคอนเทนต์มาเนี่ยนี่ มือหลุด ไอ้บูลลี่หรือเปล่าเนี่ยเขาตัวไม่เท่ากัน ไม่ได้เหรอ สีม่วงอีกนิดเดียวเดินกลับด้วยเป็นไงต่อให้อันนี้เหมือน
สีม่วงสีม่วงสีม่วงยังไม่ได้
feel แบบ สีม่วง เดี๋ยวนะ สีม่วงนี่เข้าใจกติกาไม่ได้เนี่ย
สีที่ชนะนะคะในเกมนี้คือสี ฟ้า อย่างที่บอกไปนะคะสีที่ชนะนะคือสีฟ้าเราจะมีของรางวัลให้นะคะเดี๋ยวให้ปาร์คมอบของรางวัลบริเวณด้านหน้า
ผมขออนุญาตคล้องคอนะแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายรวมทีมชนะนะโอเคไหม หนึ่ง สอง สามเอ้ยสีม่วงนี่เขาเคลียร์ทีมดีนะเนี่ยขอบคุณนะครับเก่งมากทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเย้เอาละครับทุกคนช่วงต่อไปคือช่วงมินิคอนเสิร์ตนะครับบอกเลยว่ากีฬาสีจบแล้วต่อไปเป็นช่วงที่เซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วครับเป็นช่วงมินิคอนเสิร์ตนะครับยังไงก็วันนี้ผมเตรียมมา3เพลงมาฝากแฟนๆนะครับถ้าต้องเลือกคนที่เธอรักนะครับแล้วก็เพลงรักแรกนะครับแล้วก็เพลงจดจำนะครับลุคสุดท้ายของผมก็เป็นชุดนี้แหละครับอาจจะดูเวอร์ไปนิดนึงแต่ว่า
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
เพื่อมินิคอนเสิร์ตที่สมบูรณ์แบบก็ไปลุยกันเลยครับทุกคนเจอกัน
รักเธอขนาดนี้ถ้ามีใจให้กัน ก็คงจะรักกัน ไปตั้งนานแล้วแล้วแล้วแต่ไม่ว่า ถ้าต้องเลือกคนที่เธอ รักเธอเลือกฉันจะได้ไหม ไม่อยากให้จบแบบนี้ จดจำคืนวันดีๆนี้เอาไว้ จดจำรักของเราเอาไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ป้าอีกครั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมกั้นสุดชีวิตแล้วเสียงผม
จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Park Sport Day with Warrix นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Warrix มากๆนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับปาร์คนะครับแล้วก็แฟนคลับเชื่อใจปาร์คทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปเชื่อใจปาร์คคลิปนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของงานในวันนี้ก็เก็บมาฝากทุกๆคนนะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ตามสนับสนุน support กันมาตลอดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความทรงจำดีๆให้ทุกคนได้คิดถึงปาร์คและได้มาเจอปาร์คอีกบ่อยๆนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเชื่อใจปาร์คบ๊ายบาย